3 วิธีสร้างแบรนด์ให้ชัดเจนค่ะ เพื่อยอดขายเติบโต 100% วิธีแรกก็คือคุณต้องเจาะกลุ่มลูกค้าให้ได้นะคะ ยิ่งชัดเจนและยิ่งแคบเท่าไหร่ค่ะ แบรนด์ของคุณนะคะ เติบโตได้เร็วขึ้น ส่วนข้อที่2นะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณที่เขาติดตามเนี่ยเขาต้องการอะไร แล้วลูกค้าของคุณค่ะ มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างให้ทุกคนให้เห็นภาพ บางคนเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพ แล้วสุขภาพเนี่ยคุณมีอะไรที่สามารถไปตอบโจทย์กับสุขภาพนั้นไหม เรื่องของสุขภาพมันก็จะมีเจาะลึกไปอีกว่า เป็นปัญหาอะไรนะคะ หัวใจตับไตไส้พุงทุกอย่าง มันก็คือเจาะลึกเข้าไป และสินค้าของคุณสามารถไปตอบโจทย์ให้กับเขาได้หรือเปล่านะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างพี่น่าเนี่ยทำการตลาดใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ SME พี่น่าก็จะมีวิธีการในการที่ช่วยเหลือนะคะ SME ในการสร้างยอดขายให้เติบโต 100 เท่า ด้วยการที่ออกมาไลฟ์สด ด้วยการที่ออกมาสร้างตัวตน ออกมาสร้างแบรนด์แบบนี้ค่ะนะคะ สามารถทำให้ตัวคุณนะคะเติบโตแบบ 100 เท่าแน่นอนนะคะ สิ่งที่ 3 ค่ะ ก็คิดเสมอค่ะว่าเวลาที่เราออกมาสร้างแบรนด์ เราต้องคิดไว้เลยค่ะว่าทำไมเขาต้องให้คุณช่วยเหลือ หรือทำไมเขาต้องซื้อสินค้ากับคุณ หรือว่าบริการกับคุณนะคะ คุณต้องมีคำถามแบบนี้ในใจของคุณแล้ว แล้วคุณสามารถที่จะไปผลิตเป็นสินค้าของตัวเอง หรือสร้างแบรนด์ขึ้นมานะคะ ที่คุณสามารถที่จะบริการให้กับลูกค้าของคุณอย่างชัดเจนค่ะแถมอีกข้อหนึ่งก็คือข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือคุณต้องรู้วิธีการในการเข้าถึงลูกค้าให้ได้ หรือวิธีการใช้สื่อเครื่องมือ หรือการโน้มน้าวนั่นเองนะคะ วิธีการใช้สื่อเครื่องมือเช่นอย่างยิงแอดเอ่ยนะคะ หรือการโปรโมตต่างๆ หรือการใช้เรื่องของ testimonial ต่างๆนะคะ ที่สามารถให้ลูกค้าของคุณตัดสินใจง่ายๆค่ะนำไปใช้ 3 วิธีกันนะคะ ใครที่มีปัญหาในการทำตลาดออนไลน์ ขายของออนไลน์นะคะ สามารถมาคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ และสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเลยค่ะ ถ้าคุณทำคอนเทนต์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตาม แต่ถ้าคุณเนี่ยคอนเทนต์ยังไม่ดีเนี่ย คุณต้องพัฒนาตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ